พัสวนันท์สิงห์ทิพย์ มิสแกรนด์นครสวรรค์หวานหวาน
สวยตาแตก
สวัสดีค่ะ และแล้วนะคะปิ่นก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะ Vertier Clinic แล้ววันนี้ก็ได้ยินมานะคะว่าคุณหมอเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดังแล้วก็เป๊ะปังเราจะมาดูกันว่าคุณหมอเนี่ยเขาจะมอบสิ่งสวยงามอะไรให้เรากันบ้างยังไงเราไปดูกันเลยนะคะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องปิ่นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าหน้าเรายังไม่ค่อยแบบเติมเต็มยังไม่แบบ perfect เท่าไหร่ใช่ค่ะคุณหมอมีอะไรแบบว่าแนะนำได้
อา โอเค หนึ่งเลยก็คือว่าจะดูในเรื่องของใต้ตาให้นะคะแล้วก็สองก็คือในส่วนของร่องแก้มนะคะสามก็คือในส่วนของที่ที่เป็นรอยบุ๋มด้านบนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะดูให้ค่ะว่าจะเติมอะไรให้นะคะเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกัน
ได้เลยค่ะฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะสำหรับเคสน้องปิ่นนะคะหมอก็ดูแล้วว่าใต้ตานะคะที่จะแก้เป็นอันดับแรกเลยนะคะเริ่มต้นด้วย Juvelook สองซีซีนะคะข้างละหนึ่งซีซีแล้วก็ปิดท้ายด้วย Restylane Vital Light ข้างละหนึ่งซีซีนะคะเบ็ดเสร็จเท่ากับว่าข้างหนึ่งนะคะฉีดไปสองซีซีแค่เพียงข้างละสองซีซีก็จะเห็นเลยนะคะว่าหน้าตาดูเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลย
แช่แดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ร่องตรงตานะคะ คือคุณหมอเนี่ยได้เติมฟิลเลอร์เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วให้ดูด้านข้างอะร่องใต้ตาไม่ลึกอีกต่อไปค่ะ และอีกอย่างหนึ่งทุกคนเนี่ยคือจะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าจะบอกว่าไปรักษาที่ไหนไม่เคยหายเลยก็คือตรงนี้ค่ะทุกคน คือปิ่นเนี่ยเป็นซีสต์มาก่อน แล้วก็ได้ไปผ่าตัดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันเป็นผังผืดใช่ไหมคะ คุณหมอก็ได้จัดการให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนี้จะใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ แล้วก็สวยเป๊ะปังอย่างที่เขาบอกกันจริง ๆ ตอนนี้ไม่โป๊ะนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้เลย เราจะได้สวยจึ้งไปด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันนะคะที่ Vertier Clinic ค่ะ สวยครบจบที่ Vertier Clinic